สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่แล้วประมาณ เกือบ3 โมงนะครับก็ดีจากเสร็จจากธุระนะครับทำความสะอาดตัดหญ้า วันนี้จะพาลูกชายครับ ลูกชายคนกลางกับลูกชายคนโตครับและกับลูกชายคนเล็ก วันนี้จะพาไปเที่ยวนะครับก็ถือโอกาสจะพาทำคลิปด้วยไปกินหญ้านะครับ นอกสถานที่จะให้ชมบรรยากาศจะไม่เบื่อนะครับ อยู่ที่เดิมๆเดี๋ยวพ่อดาวจะพาเที่ยวครับ วันนี้ครับมี คุณครูมาด้วยนะครับ วันนี้คุณครูมาอะไรครับ
มาหาถ่ายคลิป
มาคลิปโอ้ยคลิปแบบผมดีกว่าสร้างคอนเทนต์นู่นไปนู่นไปนี่เลย ไปไกลเลยไป
ไปทางไหนวันนี้ไปทางไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไปเรื่อยๆเหมือนรถไถโอ่งมาตามมา เดี๋ยวผมจะเตรียมของ ไปลูกชายก่อน มีอ้อยนะครับ อ้อยจาก ครอบครัวของพ่อปีใหม่แม่ปีใหม่นะครับ เอามาให้มาฝากนะครับ เอาเราก็จะไปเตรียมไว้บนรถไว้ให้ลูกชายคนเล็ก คนอ้วนคนกลางกับคนโตนั่นคนเล็กนู่นคนเล็ก นะเอามา วันนี้ถ่ายทำด้วยพ่อเสมนะครับ เป็นคนถ่ายทำให้วันนี้ เจ๊ใหญ่นะครับ เจ๊ใหญ่เจ๊บอล <laughs> เจ๊บอลกับเจ๊สมไปธุระนะครับ ไป ส่งของให้ FC ครับอีกหลายวันแล้วที่ครอบครัวของผมยังไม่ได้ส่งของให้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไปที่เมืองนะครับ ไปส่งของให้ FC นะครับ วันนี้ก็เลยสองพ่อ ลูกอ่อนนะครับ พาเที่ยวตะเวนนะครับ เนี่ยผมทำข้างบนด้วยนะครับนี่ ทำไว้ที่นั่งดูช้าง เอาไว้อาหารด้วยครับ
มาใหม่นี่ คุณ
ครับ
อยู่บ้านสักครั้งหรือยัง
อู้ยังเลยครับตั้งแต่มีลูกชายคนเล็กนี่ ไปเรื่อยเลยครับ
เดี๋ยวทีมงานเขานะครับ ทีมงานหมูที่
ไม่ไปไม่ได้หรอกครับกลัวไม่มีคลิปให้ลงให้ FC ครับ
โอ้โห
โอ้ดีไหม เอาท่าไหมอย่างนี้นี่
วันนี้พาไปไหน
อะไรนะ
วันนี้พาไปไหน
ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยครับไปเรื่อยๆครับไปเหมือนอะไรนะ เห็นรถขายโอ่งนะครับ
เออและไอ้นั่นมาหรือยังไอ้เสือน่ะ
โอ้ยไปเที่ยวป่าแล้วป่านี่
มันจะไป
อันนี้ก็จะไปใส่บาตร 2-3 วันนี้ยัง
เออไม่เห็นซ้อมเลยใช่ไหม
โอ้ยตายแล้ว
โอ้นี่มีสิ่งเกียรติเป็น หลังจากที่เราไป
เดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวผมเอาพี่เดือนกับน้องดาวนะครับนาน
ไปลอยกระทงกลับมา
นานครั้งนะครับยัง ไม่เคยขึ้นรถด้วยกันนะครับ
เห็นโดนมานั่น
ฮะ
ข้ามมาหน่อยไหม
ผมเร่งตั้งแต่เมื่อวานครับ
โอ
กำลังเส้ร็จเมื่อเช้านี่
เปิดปิงนะฮะ
ทีแรกผมว่าจะนี่ใส่ตรงนี้พอดีผมกลัวลูกพี่บัวบานขึ้นไม่ได้ไง
โอ้
มันจะแออัดเพราะว่ามัน
อ๋อใหญ่ไป
ว่าใส่ไปใส่บาตรนะ นี่ทีแรกผมว่าผมจะกั้นห้องนี้ไว้
อ่า
ห้องกระถางมันใส่ได้แค่2 ตัว
อ่า
คือแต่แก๊งเรามัน 4-5 ตัว 4-5 ตัวมันต้องเอาตัวนู้นอีกตัวหนึ่งไปมุด มุดข้างล่าง
เอากล้วยไป
เออนั่นแหละมันหลายตัวเลยมุดเข้าไปในเลยยัดเข้าไปใน เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะไปเอา
เอ้ยบอกลงเนี่ยขึ้นมาได้บอกลง
ฮะ บอกลงกันจะไปนั่นเนี่ย โอ้ยว่าแต่
ขาด ขาดไม่ได้
เอาวิ่งหนีขึ้นมาวิ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปใส่อีก
เดี๋ยวเราตามไปดูนะพ่อเริน
อ่ะ เราก็ต้องเตรียมนะครับเตรียม
จะไปใส่
ฮะ
จะไปใส่ไปน้ำแม่
ไปเที่ยวกันไหม แล้วพี่จะพาไปกินตับ
โอ้ยกินดอกตับไม่เอาตับ
ไปเที่ยวเล่นเหรอครับเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวกลัว FC เขาเบื่อให้ไปหลายๆที่ครับ แล้วก็ไปปลูกช้างด้วย เพราะว่าพี่เดือนของเรา ยังไม่เคยขึ้นด้วยกันครับ ผมยกโต้นี่ก็พร้อมแล้วนี่
ขา
ยกโต้ก็พร้อมแล้วเว้ย
หนักมากฮะตรงนี้
เราแม่ม่อนเขาไปใส่
เขาก็ไปช้อปปิ้งว่าของไม่ได้ส่งให้ FC หลายมือเลย
อ๋อไปส่งของไปส่งบ้านนี่บ่
ส่งของ ฮะ
ส่งบ้านจินดานี่บ่
ไปซื้อไปอาดลกสั่งให้เขานำเขาก็ครูเขาก็นี่เขาก็แต่งตัวไปเที่ยวตัว เอาเป็นลูกน้องเขา
เจริญ
บ่ว่าสิถามเบอร์โทรกล้วยรถสิ
โทษกล้วย
รถหกล้อรถอหย่างนั้นไหม
โอ้ เดี๋ยวเขามาก่อนมาแล้วนะ อันนี้เห็นบ่นี่เด็กมากันถ่ายคลิปเอาเองนี่
ถ่ายวะน้องก็ถ่ายบ่ได้ถ่ายให้
เออก็จังมานี่เนี่ยฮะ
ถ่ายรถ ถ่ายคนดังอะดังใส่ได้รู้
ขา
มันถูกควัน
โต๊ะ
รถยังเข้ามาอีพุ่น พอดีได้ถอนมาหาเจ้าพ่อใหญ่นี่พอดีเลย
ชื่อดาว
โอ้ยเดือน
เราครับรหัสเอสเอสมาเรา
ฮะ ออกกำลังกาย ลองใส่รถมาตั้งแต่ใส่รถเสียเฮ้ย กินไม่ได้กินไม่ได้เดี๋ยวท้องเสีย ดาวไปพ่อดาว ดาวอยู่นี่ว่าอยู่กับแม่หรอวะ เอาแต่พี่เดือนไปวะ โอ้ย FC ปฏิเลขหลายเลย FC ติเลขได้รถไปอ่ะ
ผมว่าได้ซื้อโอ้ยเสียดายว่ะ
ประกันไปทายจนสู้ออกสู้ช่อง
ไม่ใช่กับคุณชอบที่พ่อแม่
แต่ดาวมันได้ค่าขนมหลายเด้
0440แม่ตั้งลางแม่
นี่ครับ
โอ้หมานคักดีว่ะก็ดีแม่
FC บางคนถือเทือละแสนสองแสนก็มี
เอ๊ะถามเจ้าของรถก่อนเจ้าของรถเขาได้ซื้อป่ะนั่น
ฮะ
ได้ซื้อป่ะเจ้า
ต้องรถ
ไปบ่เล่นเลข บ่งูเล่นตัว
เมียก็บ่ได้ซื้อ
เนี่ยคนก็บ่ซื้อบ่เคยเล่นเลข
FC ซื้อ
มีแต่ FC สิ
FC ซื้อ
FC
FC ก็ได้ค่าขนมดอก
มันถึงเป็น40 50คนบ่
อู้หลายหลายหลายผู้ละ
FC
40,000 50,000ผู้ละแสนก็มี
ส่วนมากซื้อสามตัวคนไหนซื้อสองตัวนี่ถูกเลย
สี่สองตัวอยู่
แต่ว่า
ซื้อ 804
หมู่เพิ่นเล่นเนาะเพิ่นก็เล่นหลายนะประมาณ
เลขสามตัวเอายังน่ะ
มันก็ออก
404ครับ
ฮะ
ครับ
404เลขสามตัว
506404
ปาด
ผู้สิง มันถึงตัวตรงโอ้4004เนาะถึงทั้งล่างทั้งบนเนาะ
0440ต้อง ทั้งล่าง
เลขล่างออก40เลขบนออก 04 คูณครับคูณครับ
แสดงว่ารถคันนี้ คูณอยู่เลยนี่
มาได้ไหม
เอามันคือจูงไปง่ายแท้ มือเศร้าสร้างข่อยเล่น โอ้รัดเส้นข่อยแห้งของเศร้านี่
อีหยัง
บ่ให้จับเลยแม่งเพิ่มเลย
ขึ้น ขึ้นนะ มาเนี่ย เห็นอยู่เมื่อเช้าไปอันหาว่าไปหาแท่นัดว่าจะมาปูรถ
ตั้ง
คุณดีมากเลยสร้างตัวนี้
นอนลง ครับ
ไงไปที่สีงามครับ
นอนลง นอนลงครับนอนลง เดินนอนลง แถวลงครับนอนลงแถวลง แถวลงครับนอนลงนอนลง
สูงไงคือพอ
แถวลงครับห้วย
สวยงามเลยตัวนี้
คนละรุ่นนะพูดคนละแก้วลง ห้วย
เป็นยังไงล่ะ
ปวดท้องปวดท้องห้องกินยา
แต่ข้องนี้แบบเอาสิง
อมสิน
หน้าหนาวคึกคักช้างคึกคักแล้ว
เอาหน่อยครับ วันนี้เนี่ยเสียงในช่องของน้องดาวไม่ใช่เสียงของแม่วอนนะ เป็นเสียงของพ่อปีใหม่แทนครับ
เออ
เสียงใหม่ครับ
ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะเงียบหรือเปล่านะ
ว่าส่วนมากมีแต่แม่ดาวเสียงจ้า
พ่อแกไม่ค่อยพูดครับ
ถ้าแม่บอลพ่อเรือนนี่พูดตลอดนะครับ
สี่ห้าช่องนี่มีคนคนเดียว
ยังมือนี้มีคนเดียวอ่ะมือนี้
เออมันมีเสียงคนเดียวดิ
โอ้
ภาคคนเดียวก็แล้วหมดตั้งสี่ช่องเนาะ
ครับคนเดียวแหละ
ภาคผู้เดียว ไปเที่ยวไปน้ำกันผู้เดียวก็แล้วเลยลุก
เดี๋ยวเรื่องพูดถึงต้องภาค
ลุกขึ้น เฮ้ย จับไปที่หลังให้พี่ขึ้นก่อน
อันนี้ครั้งแรกนะพ่อเรือน
ก็ตั้งแต่ห่างหายไป หลายปีครับหลายปีที่ผมขายรถออกไปนะครับ2 ปี3
แต่ว่า ครับ
ปีแล้ว
ครั้งแรกสำหรับรถใหม่
เอ้า แต่พี่เดือนนี่นานแล้วยังไม่เคยขึ้นเลยเอ้าเดี๋ยวใจเย็นลูกเดี๋ยว
โอ้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไม่
จะขึ้นแล้ว
มานี่มา เสียมานี่เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวตามมาดูกันครับ
เฮ้ย
โอ้โหขึ้นง่ายยัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้โห
มันง่ายพูด
ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยครับ
โอ้ยรีสั่ง
ทิ้งยาก
ขนาดห่างหายรถไปนานนะครับเนี่ย
ไล่ขึ้นรถเลยเนี่ย
โอ้นิ่งด้วยมีของกิน
ไล่ขึ้นไปมั่วคนป่วยดิ มา
บัวบานเนี่ยไปตั้งก็30 นาที
มา
นิ่งด้วย
เชื่อ เชื่อมา
มือหื้อสิไปแล้ว
มา เอาเชื่อมาฮะ ฮี
ไอ้คันผูกแค่เสื้อกับอยู่บ่ลูก
ฮะ
อยู่เลยเห็นบ่
มันกับบ่ท่านหูเพราะว่าสร้างมันบ่ท่านนี่อันนี้ดุน ไปคือดุนมามาเทียบมา
ต่อไปก็จะเป็นคิวของ
เทียบมา เทียบมาเทียบ เทียบมาเทียบ เทียบเทียบเทียบ เทียบเทียบ เทียบเทียบนี่
เดี๋ยวก็เป็นน้องดาวตัวที่สองนะครับวันนี้ไปสองตัวนะพ่อเริน
ครับครับ สองตัวครับ
ฝึกพี่เดือนน้องเดือนโอ้น้องดาวฝึกพี่เดือน
ก็เมื่อ
ฝึกทั้งสองตัวเพราะใกล้จะถึง ไปใส่บาตร ซ้อมไว้ครับ
รอติดตามเดี๋ยวน้องดาวขึ้นครับ เดี๋ยว
ซุปเปอร์สตาร์จะขึ้นแล้วครับ ดาวนิ่งเป็นยังไงดาวนี่
ไปมา มา มา น้ำ คนละมือ
หนาวอ่ะดาวเนี่ย
แต่คือรถ
อยากขึ้นรถแล้วเห็นพี่ขึ้นแล้วครับ
นี้เรามาตามติดชีวิตคนดังครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้อยู่บ้านเลย
คนหรือว่าช้าง ช้างทำไม
ตอนนี้รถสิบล้อดังกว่าครับเพราะว่า
นี่ก็สิงก็มาครับ
ฮะ
รถสิบล้อ
โอ้โห
ถือเลข
ถึกเลข
440
กำลังกดใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวค่อยดูทะเบียนใหม่นะครับเดี๋ยวก็ได้ทะเบียนป้ายขาวดำ
ไป
โอ้ ไม่ต้องบอกแล้วดาวชอบรถแล้ว
ถอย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 อย่าไป
รถไปไหนหนูผมไปด้วย
ที่ออกจากบ้านแล้ว
ถอยมาถอย ถอยดาวถอย เอ๊ยยังกันละบัดนี้ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ยมีหลายลำอยู่นะครับเป็นมัดนะครับแต่ว่าลำที่ชอบลำเดียวกันครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> หนูชอบลำเดียวกัน
อ้อยเราบึ้ดว่าอยาก เอ๊ะเดินเดิน ไปให้น้อง ไปเรารอติดตามตอนวิ่งเดินออกไปดีกว่าไป